ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่รู้แล้วว่าประตูบานไหนพวกเขาต้องเดินเข้า
เดซี่กำลังผัดขนค่ะ แม่ก็จะต้องบำรุงนะคะ
แฮร์รี่บอกว่าให้ลองเปิดประตูสักสองบาน
แม่ต้องบำรุงด้วยอาหารไข
แล้วพวก่เขาเดิน
และก็น้ำมันนะคะ
พวกเขาเข้าไปที่ประตูบานแรกค่ะ
บำรุงขนจะได้สวยขนขึ้นใหม่จะได้เต็มๆนะคะเต็มๆเลยนะคะ
เป็นบ้านค่ะ โต๊ะทำงาน มีตู้กระจกขนาดใหญ่ค่ะของเหลวสีเขียว
ดูสิคะ เป็นผู้หญิงเรียบร้อยค่ะ กินติดปากเต็มไปหมดเลยค่ะ
แฮร์รี่ จากนี้ค่ะ
อาหารไข่มันใส่น้ำมันนะคะ
เฮอร์ไมโอนี่เลยใช้ไม้กายสิทธิ์ทำเครื่องหมายและบนประตูไว้ค่ะเพื่อเป็นสัญลักษณ์
กินเลอะหัวเลอะหูไปหมดเลยค่ะ
เขาได้ลองเปิดประตูบาน
เดี๋ยวต้องเช็ดปากทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะเช็ดปากเขาทีเดียวค่ะ
ห้องถัดมาค่ะ กลางห้องจมลึกลงไป
ให้เขาลุยเต็มที่ก่อนค่ะลุยเลยค่ะ
ใต้บัลลังก์ค่ะ รอบๆเป็นม้านั่งตรงกลางก็เหมือนบ่อน้ำที่
มีหมูก็เนียนกินกับน้องไปด้วยค่ะ
ใส ผ้าม่านขาย
ขนไม่ได้ผัดนะคะ
ในห้องนี้ไม่มีลมค่ะเพราะผ้าม่านนั้นมันปลิวเบาๆแฮร์รี่เดินเข้าไปใกล้ๆค่ะ
กะตะกะเฉยๆเดซี่กินเก่งค่ะเดซี่เขากินเก่งนะคะเดซี่ก็กินเก่ง
และเขาได้ยินเสียงเหมือนว่ามีคนอยู่หลังผ้าม่านนั้น เขารู้สึกว่าอยากจะลองเดินผ่านผ้าม่าน
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ มีหมูไปแล้วค่ะ มีหมูดื้อค่ะ
ค่ะว่าให้รีบไปไหน
มีหมูดื้อ มีหมูดื้อ
ความจริง
เดซี่เขายังกินต่อนะคะ เดซี่ก็กินต่อค่ะ
แฮร์รี่รู้สึก
เดซี่ไม่แคร์เลยค่ะเดซี่ไม่แคร์เลยค่ะ
เขาอยากหาสิ่งที่จะผ่านผ้าม่านนั้น
เดซี่กินของเดซี่คนเดียวได้
ในเมื่อเหมือนจะอยู่ในหอเดียวกันกับแฮร์รี่ค่ะ
ค่ะ ไม่มีคนแย่ง
พวกเขาจ้องผ้าม่านนั้นจนถึง
พี่แม่หมู
และรอจนพวกเขาออกมา
พี่แม่หมู
พวกเขาเปิดประตูไปที่บานต่อไปค่ะ แต่ว่าประตูนี้ไม่ยอมเปิดออก
แม่จุ๊บพี่แม่หมู
คาถาปลดล็อกก็ใช้ไม่ได้
เอาไป
แฮร์รี่เลยใช้มีดของซีเรียส
ยีเหลือง
พยายามเปิดมันออกค่ะ แต่ว่ามีดของซีเรียส
เดซี่ เดซี่ลูก
ตัดสินใจที่
อร่อยไหมคะ เดซี่ เดซี่บอกแม่เลยค่ะ อร่อยไหมลูก
ห้องถัดมา
อร่อย
เป็นห้องที่มีนาฬิกา
อร่อยฟุดฟุด
เ
ฟุดฟุดเลยแม่
ล็ก
นะ
ใหญ่
ดูปาก
นาฬิกา นาฬิกาพกพา
แม่ละเวียนหัว
ได้ค่ะว่าเป็นห้องนี้
เป็นเด็ก ลูกสาวแกเป็นเด็กเรียบร้อยค่ะ มีมารยาทเฉยๆ กินอะไรก็เรียบร้อยค่ะ